พี่รู้ไหม เอาเลยพี่ เชื่อน้อง
คิงเหรอคิงนะครับอ่าคิงผลิตจากรำข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งวันนั้นเชียร์หนึ่งสองสามหกค่ะโอ้เลขหกเลขหก
เพราะได้ยินอยู่เสียงเดียว ห้าอยู่ไหนเอ่ย
เลขหกก็
ใจอยากได้ดีคอลลาเจน
ใจอยากได้ดีคอเจนอ่าหกเหมือนกันครับ เป็นแท็กดูหกนะครับ
ไม่แตกต่าง
ซุปไก่สกัดตาสกอตหกแว็กซี่หก นั่นกอแก่รสเม็กซิกันอ่าอยู่นั่นนะครับเลขห้า
ไม่มีคนเชียร์
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ช่างของหกชิ้นนะครับถ้าถูกต้องทั้งหกชิ้นก็เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับให้หนักขึ้นเรื่อยๆนะถ้าถูกต้องทั้งหมดก็ทองคำสองกิโลกรัมครับทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ทำอะไรง่วนเลย
เดี๋ยวคุณแก้วอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนี่ของหกชิ้นนะครับเกี่ยวกับอะไรครับคุณหม่ำครับ
คือคุณแก้วเนี่ยเขามีคู่แล้ว
โอ้
เราจำเป็นจะต้องเอาของที่เกี่ยวกับเป็นคู่เป็นคู่
ของชิ้นแรกครับที่ไม่มีวันที่เราจะพลากจากกันรองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะอันนี้ต้องใส่เป็นคู่แน่นอนครับคุณหม่ำครับ
ครับแล้วก็เขาก็ไปขายเป็นข้าง
ไม่ขายด้วยนะฮะของชิ้นที่สองชิ้นที่สองนะครับต้องใช้เป็นคู่ใช้ข้างเดียวไม่ได้
ค่ะ ได้
ตะเกียบ
ได้
ใช้ยังไงล่ะ
ก็เวลากินลูกชิ้นก็แทงมัน
นี่เขาขายเป็นคู่ฮะ ปลาท่องโก
นึงก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายขายเวลาเราซื้อสิบบาทเขาแถม
เอ้ ยของอย่างนี้เขาขายเป็นคู่เหมือนกันนอกจากคุณแก้วอาจจะกินข้างเดียวได้เขาเรียกว่าข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
ฮะ
ข้าวต้มมัดนะครับอันนี้ เป็นของคู่กันคู่รักคู่รสคอฟฟี่เม
รถ โอฟีเมต
เอาล่ะสุดท้ายอันนี้คู่กันแน่นอนคู่กรรม
คู่กรรม
อะไรวะ หกชิ้นครับต้องเริ่มจากชิ้นแรกก่อนชิ้นที่หนึ่งอะไรดี
อ่ะเชื่อ
รองเท้ารองเท้า อ่ะดูนี่ครับหนึ่งสองสามโอ้โห หกขีดครึ่งอ่ะแต่ยังไงก็หนักกว่าศูนย์นะครับนี่แม็กซ์เจลแจก
แจ ก
หนึ่งบาทอ่า หนึ่งบาทอ่ารับไปเลยนะครับ ครับจะขึ้นชกเมื่อไหร่บอกนะครับ <laughs> ชิ้นที่สองครับชิ้นที่สองชิ้นที่สอง ตะเกียบต้องหนักกว่า ถ้าเบากว่าผิดเลยเมื่อกี้มีหลายคนที่เชียร์ให้ตะเกียบเป็นชิ้นที่หนึ่งอ่าดูนะครับตะเกียบมีอยู่สามสิบสี่คู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง เอาแล้วตอนนี้โชคเริ่มจะไปเรื่อยๆแล้วดีแม็กเจลแถมไปก่อนเลยอีกหนึ่งบาทอ่า สองชิ้นแล้วครับคุณแก้วสองชิ้นแล้วตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณแปดขีดแล้วนะครับแปดขีดชิ้นที่สามต้องหนักกว่านี้อันไหนดีครับ อันไหนดี จานเป็นจานกระเบื้องฮะกระเบื้อง
อาเชื่อน้อง
หนังสือนะครับหนังสือ ต้องหนักกว่านะครับต้องหนักกว่าอ่าอันนี้ต้องหนักกว่านะครับ หนึ่ง สอง หนักกว่า หนักกว่าจริงๆหนักกว่าจริงๆเอาแล้วหนักกว่านิดเดียวด้วยดีแม็กเจลแจกก่อนหนึ่งบาทอ้าวสามบาทแล้วโทษ สามบาทแล้วตอนนี้น้ำหนักอยู่ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยนะครับชิ้นที่สี่ครับชิ้นที่สี่
น้องเชียร์ไม่รู้เรื่อง เอากาแฟ
กาแฟนะครับอ้าวกาแฟ กาแฟต้องหนักกว่าแปดขีดนะครับต้องหนักกว่าประมาณ เก้าจุดห้า ต้องประมาณกิโลหนึ่งนะครับต้องประมาณหนึ่งกิโล
หนักอยู่แล้ว
ไฟหนักกว่านะครับ หนึ่ง สอง หนักกว่าครับ หนึ่งกิโลสี่ขีดนะครับดีแม็กเจลแจกก่อนอีกหนึ่งบาทเป็นสี่บาท ตอนนี้นะครับตอนนี้น้ำหนักของชิ้นที่สี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลสี่ขีดอันไหนดีชิ้นที่ห้า ปลาต้องโกนะครับ ปลาต้องโก ต้องหนักกว่าหนึ่งกิโลสี่ขีดนะครับต้องหนักกว่าเท่านั้นนะครับถ้าถูกต้องดีแม็กเจลจะแจกอีกหนึ่งบาท หนึ่ง สอง หนักกว่าครับ หนึ่งกิโลหกขีดครึ่ง หนึ่งกิโลหกขีดครึ่งโอ้โหเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มากรับทองอีกหนึ่งบาทจากดีแม็กเจล ขณะนี้ คุณแก้วคุณแก้วพี่ดีนะครับได้ทองจากดีแม็กเจลนะครับครบไปแล้วห้าบาทนะครับของชิ้นนี้ที่เหลือคือข้าวต้มมัดจะเป็นของชิ้นสุดท้ายของชิ้นที่หกถ้าชิ้นนี้ถูกต้องโกบิโก้จะมอบทองสองบาทนะครับไอ้สองกิโลกรัมนะครับเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นข้าวต้มมัดต้องหนักกว่าเท่านั้นแตกหรือไม่ เดี๋ยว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 ก่อนชิ้นนี้นะครับคือชิ้นที่สำคัญมากชิ้นสุดท้ายแล้วทองเราไม่ได้แตกมานานแล้วนะครับถ้าชิ้นนี้แตกคุณแก้วครับจะเอาทองไปทำอะไร
เอาเอาไว้อย่างนั้นละค่ะ
เอาไว้อย่างนั้นเลยนะฮะเก็บไว้เลยเป็น
เป็นที่ระลึกค่ะ
เลยนะฮะ เป็นที่ระลึกนะทองคำหนึ่งกิโลกรัมคุณแก้วจะได้หรือไม่ลูกอมรสกาแฟโกปิโก้นะครับต้องหนักกว่าเท่านั้นครับแตกไม่แตก หนึ่ง สอง ทุกชิ้นถูกต้องหมดเลย คุณมาพูดตานนท์ทองทองของรายการเวทีทองแตกไปแล้วสองกิโลกรัม โอ้โห
สุดยอด
ไล่น้ำหนักตอนแรกนะครับคุณแก้วพิรดีไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับแม่ ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยที่ให้กำลังใจนะครับ
ใช่
และเด็กหญิงถาปณีสารบุตรที่โคราชนะครับจะเป็นผู้โชคดีได้ทองอีกหนึ่งกิโลจากโกปิโก้ด้วยนะครับแม่ดีใจจริงๆเลยนะครับพบกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวัสดี
โอ้โหโอ้โห
คิดถูกแล้ว
โอ้โห
ไอ้เนี่ยเพราะมันเป็นมันเป็นจาน